สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Chimeraland วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเลื่อนขั้นคู่หูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเลื่อนขั้นคู่หูอ่ะมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยถ้าเราจะเลื่อนขั้นนะครับเราต้องมีนางเงือกก่อน สิ่งที่เราจะ ตั้งต้นก็คือคู่หูของผมเดี๋ยวผมจะทำการเลื่อน เบลนะครับเจ้าเบลตัวนี้เลย ค่อนข้างน่ารัก ตอนนี้นะครับเลเวลของเบลก็คือตันที่50นะครับค่าพลังก็คือ50 ทีเนี้ยเราก็ต้องหา นางเงือกในระดับ50มา ยัดให้น้องเบลนะครับ สิ่งที่เราจะได้จาก นางเงือก50นะครับเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไร ก่อนอื่นเราจะได้เม็ดนี้ครับน้ำตาไม่พูดก็เข้าใจภาษาไทยก็ไม่ตรงอีกเช่นเคย ก็เราได้น้ำตาในระดับ1มาแล้วนะครับเราก็จะไปทำการแลก เราจะไปทำการแลกนะครับ เจ้านี่มาครับ เพื่อเราจะทำการ เลื่อนขั้นเจ้าแผ่นเนี้ยหายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับการเลื่อนขั้น แล้วก็มันจะมีตารางอยู่แล้วครับ50นะครับ50ก็จะใช้นางเงือกที่ โตเต็มวัยนะครับที่สามารถใช้ออกมาเป็นคู่หูได้แล้วนะครับ50แล้วก็ปล่อยมันก็จะได้น้ำตา นางเงือกมานะครับแล้วก็นำน้ำตานางเงือกที่ เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้เอาไปแลกที่ NPC นะครับ NPC ก็เราจะต้องสุ่มหาอันนี้ก็จะเป็น1ดาวนะครับก็ลองบินหาดู เพื่อนๆกดดูก่อนนะครับแล้วค่อยกดแลก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ตรงกันนะครับ ในส่วนต่อมาครับ เป็นระดับ60นะครับ60เพื่อนๆก็จะต้องใช้นางเงือก60เหมือนกันเพื่อจะปล่อย เอาน้ำตามาแล้วก็ไปแลก NPC เช่นเดียวกันนะครับส่วนอื่นก็ตามระดับขั้นครับต้องใช้นางเงือกแล้วปล่อยตามระดับขั้น50 60 70 80นะครับแล้วก็85แล้วก็90นะครับนางเงือก ก็ประมาณนี้ต่อมาถ้าเป็นระดับ100ก็จะต้องใช้ Star Force นะครับก็ค่อนข้างมีราคาสูงครับตอนนี้ในส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราไปหา NPC ให้เพื่อนๆก่อนละกันแต่ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมจะทำการเลี้ยงนางเงือกให้เพื่อนๆดูก่อนละกันนะครับ นางเงือกมันตกได้ยากอ่ะมันไม่ได้เลยอ่ะคือ <laughs> ตัวยังไงก็ไม่ได้นะครับเพื่อนคนไหนมีดวงก็โชคดีไปนะครับแต่สำหรับผมมันไม่มีดวงมันก็เลย ไม่ได้นะครับผมก็เลยต้อง พึ่งเจ้านี้แทน ทีนี้เดี๋ยวผมจะซื้อนางเงือก1ตัวนะครับทำการเลี้ยงให้เพื่อนๆดู พอเราได้มาแล้วเราก็เปิดใช้ เลือกนางเงือก ผมก็ใช้ เจ้าตัวนี้แล้วกันนะสีเหลือง เดี๋ยวผมจะทำการเลี้ยงให้เพื่อนๆดูนะครับ พอใส่เข้าไปใช่ไหมครับมันก็จะแสดงอาหารนะครับเราก็จะใช้ปลา ในขั้นแรก50นะครับแต่ผมมีไข่มุกเดี๋ยวผมจะยัดให้มันเต็มไปเลย พอมันเต็มแล้วผมก็จะถอดออกนะครับอันนี้คือ 100% แล้วนะ ได้มุกนางเงือกมาผมกดปล่อยไปเลยครับ ภาวนาให้มัน ไม่ต้องเลี้ยงต่อครับ แต่มันกลับเลี้ยงต่อนะเลี้ยงต่อก็ใส่เข้าไปครับ ก็มีมุกนางเงือกอีกแล้วผมก็ยัดเข้าไปอีกครับ ทีนี้ผมก็ถอดออกอีกเต็มร้อยแล้วผมก็ถอดออกอีก ทีนี้มันก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วครับผมก็ได้มุกนางเงือกมาอีก1เม็ด มันก็จะไปอยู่ที่สัตว์นะอันนี้เป็นระดับ60นะครับ เป็นระดับ60เลยนะ แล้วก็ สามารถเอาไป ปล่อยได้มันก็จะได้น้ำตานางเงือกมา ผมก็จะกดใช้เพื่อนๆดูก่อนเลยนะครับกดใช้ไปเลยครับ พอผมกดใช้เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะไปอยู่ในคู่หูของเรา มันก็จะมีอยู่ตรงนี้ เราก็จะทำการปล่อยนางเงือก พอกดปล่อยเนี่ยมันก็จะได้น้ำตานางเงือกมาเห็นไหมครับ1เม็ด เราก็จะไปทำการแลก พอกดปล่อยไปเลยเราก็ได้น้ำตานางเงือกมา เราก็มีน้ำตานางเงือก2เม็ดละ เดี๋ยวเราจะไปทำการแลกให้เพื่อนๆดูครับที่ NPC นะ แล้วก็ไปกันเลยครับเพื่อนๆ ผมก็เจอ NPC เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่า NPC ตัวนี้มัน แลกได้ไหมนะครับ ชื่อแรดลอน แล้วก็มาถึงนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนขั้นสูงครับ แล้วก็ดูว่ามันใช้น้ำตาพูดก็เข้าใจนะครับมันก็จะได้ ในขั้นแรกมานะครับแล้วก็ทำการกดแลกได้เลยนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องดูก่อนนะ พอเราแลกมาหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆต่อมานะครับ เราก็เรียก เบลออกมาครับเบลเราเลเวล50ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆ เราต้องทำQI นะครับหรือปาน ให้มานั่งไปประมาณ5ครั้ง ถ้าเพื่อนๆนั่งในระดับต่ำเพื่อนๆก็ยังไม่ต้องใช้ลูกแก้วนะครับ ยังไม่ต้องใช้ลูกแก้วธาตุเลย แต่เลือดบางทีก็ต้องมีติดไปบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนจะใช้ลูกแก้วธาตุก็เอามาใส่ในช่องอาวุธเนี่ยแหละครับ แล้วก็กดใช้นะครับ ตามธาตุที่มันขึ้นให้ พื้นที่มันต่ำครับ ก็เลยยังไม่ต้องใช้ลูกแก้วนะครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทำแบบนี้ไปอีก4ครั้งครับ จะได้ครบ5ครั้งนะครับ มาให้น้องเบลเรานั่งไปเรื่อยๆครับ ธาตุน้ำแข็งนะครับ ค่อนข้างโดนเยอะอยู่นะ แต่ถ้าสูงกว่านี้ในระดับพื้นที่ที่สูงกว่านี้มันก็จะแรงกว่านี้ครับ ต้องใช้แบบทั้งเลือดทั้งลูกแก้วธาตุปกป้องนะครับ รอบ2เรียบร้อยครับ เราก็จะทำการ QI นะครับ รอบ3ก่อนเพื่อนๆจะใส่สัญลักษณ์ให้คู่หูนะครับ เพื่อนๆต้องปานหรือ QI เนี่ยก่อน 5 ครั้ง ถึงจะสามารถยัดเลื่อนขั้นได้เรียบร้อย นี้พาน้องเอกับน้องปอนมาด้วยนะครับ เจ้าพ่อแฟชั่น ระหว่างนี้เราก็เดินมาดูเจ้าพ่อแฟชั่นครับ
ว้าว
เรียบร้อยครับน้องเบลแล้วก็ QI เรียบร้อยนะครับ พอเราทำการ QI เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะมาดูกันว่าเราจะยัดสัญลักษณ์ให้น้องเบล แล้วก็ให้เลี้ยงเลยครับกดเลี้ยงไปเลย เรียบร้อยครับมันก็ทำการเลื่อนขั้น แล้วก็ทำการเลื่อนขั้นเสร็จแล้วครับเรามาดูเบลของเรานะครับ เบลของเราก็จะเลเวลมาจากเมื่อกี้50นะครับตอนนี้ขึ้นเป็น55ขึ้นเป็นขั้น60ทีนี้เราก็ต้องหาขั้นต่อไปขั้นต่อไปก็คือขั้นนี้เลยครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะต้องหาขั้นนี้ต่อแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆแล้วก็ดูสัญลักษณ์ของเรา ที่เขาต้องการต่อไปครับแต่เราก็หาดูนะครับ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าการที่เราจะนั่งปานหรือ QI เนี่ย มันต้องเริ่มจากระดับที่ต่ำที่สุดคือระดับล่างคือ1เพชรนะครับหรือ1กิโลแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นไปเป็น10เป็น20ตามที่ระบบของการเลื่อนขั้นต้องการเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าต้องทำการ QI 5 ครั้งก่อนทำการเลื่อนขั้น เอาละครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของผมนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปของผมในครั้งต่อไปวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย